สวัสดีค่ะ พบกับรายการเล่าเรื่องเมืองตานีค่ะ วันนี้รายการของเรานะคะ จะพาคุณผู้ชมนะคะ มารู้จักกับอีกหนึ่งชนิดกีฬานะคะ นั่นก็คือกีฬาปัญจศีลัตค่ะ ซึ่งตอนนี้ดิฉันอยู่ที่หน้าโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านจะบังติกอนะคะ ที่นี่ค่ะเป็นจุดเริ่มต้นของกีฬาปัญจศีลัตนะคะ แล้วก็มีครูผู้สอนที่เป็นอดีตนักกีฬาด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะสร้างเยาวชนที่นี่นะคะ ให้เป็นเยาวชนที่ก้าวล้ำนะคะ ในการที่จะเป็นนักกีฬาทีมชาตินั่นเองนะคะ ซึ่งกีฬาปัญจศีลัตจะเป็นอย่างไรบ้าง มีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง วันนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะ
ครับ ก่อตั้งชมรมปัญจศีลัตนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับซึ่งผมเองเนี่ย จบจากพระรักษายะลานะครับซึ่งเป็นนักกีฬาของสถาบันด้วย นะครับแล้วก็จบจาก สถาบันพระยะลานะครับก็ได้เป็นครูโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านติโก นะครับก็มีความตั้งใจว่าอยากทำกีฬาปัญจศีลัตที่เด็กไม่มีโอกาสนะครับก็ได้ริเริ่มสอนตั้งแต่ เด็กมัธยมปลายนะครับก็จับเด็กมาเล่นกีฬาช่วงนั้นมาแปดคนนะครับสิ่งที่อยากทำเพราะอะไรเพราะหนึ่ง เด็กบ้านเรานะครับปัตตานีนารายะลาเนี่ยนะครับในพื้นเพบ้านเราเนี่ยในบริบทบ้านเราเนี่ยคำว่าศิละเนี่ย เรารู้จักอยู่แล้วนะครับคือตั้งแต่บรรพบุรุษเราเนี่ยนะครับปู่ย่าตายายเนี่ยครับก็จะเล่นศิละให้ให้ทุกคนได้ดูนะครับแล้วผมคิดว่า น่าจะเอาปัญจศีลัตที่เป็นกีฬานะครับ มาให้เด็กที่ ด้อยโอกาสหรือไม่มีโอกาสนะครับเพื่อให้สร้างตัวเองให้ดูดีขึ้นมีสุขภาพที่แข็งแรงและมีโอกาสการต่อศึกษาต่อได้นะครับนั่นก็เลยเริ่มสอนเด็ก มัธยมตอนปลายนะครับจริงๆแล้วผมเองอ่ะเป็นนักกีฬาเนี่ยสมัยก่อนเราไม่มีโอกาสนะครับเราไปแข่งเราก็ไป รถไฟ ไปลำบากนะครับพอมาถึงณของของเด็กเนี่ยเราก็อยากให้เด็กมีโอกาสได้ อะไรดีๆในสังคมนะครับก็เริ่มซ้อมเด็ก ช่วงซ้อมเนี่ยไม่มีอุปกรณ์เลยนะครับก็เลยใช้ทักษะในการมือเท้าการเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็บอกเด็กว่าถ้าเราเล่นกีฬาแล้วเนี่ยเราจะมีหนึ่งสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็สองพอเราแข่งกีฬาชนะขึ้นมาเนี่ยนะครับผู้ปกครองพ่อแม่เราเนี่ยก็จะยินดีนะครับ มีความภาคภูมิใจเราอาจารย์เองโรงเรียนเองก็มีชื่อเสียงนะครับช่วงนั้นผมพาเด็กไปแข่งที่กรุงเทพปีสี่หก เด็กได้เหรียญทองนะครับก็ได้ติดทีมชาติไทยนะครับ ปัญจะนะครับเราจะเห็นว่าจะมีความ อ่อนโยนนะครับดูการเคลื่อนไหวนิ่งๆแต่มีความดุดันอ่อนช้อยนะครับดังนั้นการเคลื่อนไหวปัญจะเนี่ยเขาเรียกว่าปาซังแปดท่านะครับท่าทางการเดินดูอ่อนโยนนะครับบวกด้วยการออกอาวุธโดยจู่โจมแบบหนักแน่นนะครับนี่คือเสน่ห์ของ ปัญจะที่เราเห็นว่าเราจะดูเหมือนว่าปัญจะเนี่ยเหมือนมวยแต่ไม่ใช่นะครับจะมีความอ่อนโยนและก็บวกด้วยความดุดันนะครับ
ค่ะตั้งแต่หนูได้มาเล่นกีฬาชนิดนี้ค่ะมันทำให้หนูได้ รู้สึกแบบ มีความสุขมากๆเลยค่ะแล้วก็ได้มาออกกำลังกายที่นี่ค่ะสิ่งที่หนูภาคภูมิใจคือหนูได้ ไปแข่งขันในระดับต่อไปแล้วก็สืบสานต่อยอดกีฬาชนิดนี้ค่ะให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้รู้จักกีฬาชนิดชนิดนี้อะค่ะ
ดีใจครับที่ได้เข้ามาเล่นปัญจักครับเมื่อก่อนผมเป็นโรคหอบครับ พอมาเล่นนานๆปัญจักครับมันเริ่มหาย เรื่อยๆเรื่อยๆครับ ว่า โรคโรคหอบนี่มันไม่ใช่ว่ามันจะรุนแรงมากครับถ้าเราหัดเล่นกีฬามันก็จะหายเองครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะกีฬาปัญจศีลัตค่ะเราได้เห็นถึงความเข้มแข็งอ่อนช้อยอ่อนโยนนะคะของท่วงท่าของกีฬาค่ะแล้วก็กีฬาปัญจศีลัตเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นศิลปะวัฒนธรรมในพื้นที่ของเราด้วยนะคะรวมถึงยังสามารถให้เยาวชนเนี่ยนะคะเกิดความแข็งแรงค่ะรักสุขภาพนะคะแล้วก็ต่อยอดในเรื่องของการเป็นนักกีฬามืออาชีพต่อไปด้วยค่ะวันนี้รายการเล่าเรื่องเมืองตานีนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ